มีคำกล่าวของจอร์จ บิลลิงส์ที่ว่าสิ่งที่ขัดขวางเราจากความสำเร็จไม่ใช่ความไม่รู้ แต่เป็นความรู้มากแต่รู้ไม่จริงต่างหากที่เป็นอุปสรรค ผมว่าคำพูดนี้คมคายมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเรากำลังจะคุยกันในหัวข้อที่อืมหลายคนคิดว่าตัวเองรู้จักดีอยู่แล้ว นั่นก็คือเรื่องเงินครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกถึงแก่นเลย โดยหยิบเอาแนวคิดหลักๆ จากหนังสือเสียงที่ทรงพลังมากเล่มหนึ่งอย่าง ถอดรหัสลับสมองเงินล้านมาวิเคราะห์กัน เราจะมาสำรวจแนวคิดที่ว่า แผนผังการเงิน หรือพิมพ์เขียวเรื่องเงินในหัวของเราเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตทางการเงินของเราจริง ๆ หรือเปล่า
ซึ่งประเด็นนี้เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยค่ะ ผู้เขียนเขาได้วางรากฐานของแนวคิดทั้งหมดไว้บนสิ่งที่เขาเรียกว่ากระบวนการปรากฏผล
กระบวนการปรากฏผล
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นสมการชีวิตที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากนะ ก็คือความคิดนำไปสู่ความรู้สึก ความรู้สึกก็จะนำไปสู่การกระทำและการกระทำก็นำไปสู่ผลลัพธ์ นั่นหมายความว่า ถ้าเราไม่พอใจกับผลลัพธ์ทางการเงินในปัจจุบัน การพยายามเปลี่ยนแค่การกระทำอย่างเดียวอาจจะไม่พอค่ะ เราต้องย้อนกลับไปถึงต้นตอเลย ซึ่งก็คือความคิดหรือแผนผังการเงินที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง
โอเคครับ งั้นเรามาแกะกันตรงนี้ก่อนเลย คำว่าแผนผังการเงินนี่มันมันคืออะไรกันแน่ครับ ฟังดูเป็นคำที่ใหญ่มาก ในหนังสือเปรียบเทียบไว้ได้น่าสนใจมากเลยว่า มันเหมือนกับแบบแปลนสร้างบ้าน ถ้าแบบแปลนมันมีปัญหาตั้งแต่แรก ต่อให้ช่างฝีมือดีแค่ไหน สร้างไปก็มีแต่จะเจอปัญหาไม่รู้จบ
อืม ใช่เลยค่ะ
หรืออีกนัยหนึ่ง มันก็คือโปรแกรมที่ถูกติดตั้งไว้ในจิตใต้สำนึกของเราเกี่ยวกับเรื่องเงินโดยเฉพาะ ผู้เขียนถึงกับมั่นใจมากว่า เขาสามารถทำนายอนาคตทางการเงินของคนคนหนึ่งได้ ภายใน ห้า นาที แค่ได้พูดคุยเพื่อทำความเข้าใจแผนผังในหัวของคนนั้น
สิ่งที่น่าสนใจและเอ่อน่ากลัวไปพร้อมๆกันก็คือ แผนผังนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะคะ มันถูกหล่อหลอมขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ผ่านปัจจัยหลัก สาม อย่างในอดีตของเรา อย่างแรกเลยคือการปลูกฝังทางคำพูด หรือสิ่งที่เราเคยได้ยินซ้ำๆตอนเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเงินทองเป็นของนอกกาย คนรวยขี้โกง หรือเราไม่มีเงินซื้อของแบบนั้นหรอกคำพูดเหล่านี้มันเหมือนการสะกดจิตอ่อนๆ ที่ค่อยๆ สร้างความเชื่อฝังหัวเราไปทีละน้อย
ในหนังสือมีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลย เป็นเรื่องของผู้ชายชื่อสตีเฟนครับ เขาเป็นคนเก่ง ทำธุรกิจก็ดูเหมือนจะไปได้ดีนะ แต่แปลกที่เงินไม่เคยอยู่กับเขาเลย พอมีเงินเข้ามาเยอะๆ ก็ต้องมีเรื่องให้เสียออกไปหมด จนเขาเองก็ท้อใจ พอไปสืบค้นในอดีตของตัวเองลึกๆ ก็จำได้ว่าตอนเด็กๆ แม่ของเขามักจะพูดด้วยอารมณ์โกรธเสมอว่า พวกคนรวยมันละโมบ หรือเงินคือต้นตอของความชั่วร้าย
ลองคิดดูนะคะ เด็กเล็กๆ ต้องการอะไรมากที่สุดคำตอบก็คือการยอมรับจากพ่อแม่ จิตใต้สำนึกของสตีเฟนจึงบันทึกข้อมูลไว้ว่า ถ้าฉันรวย แม่จะไม่รักฉัน ความรวยเป็นสิ่งเลวร้าย พอเขาโตขึ้นมา ต่อให้สมองส่วนเหตุผลบอกว่า ฉันอยากรวย แต่โปรแกรมที่ฝังลึกในจิตใต้สำนึกมันทรงพลังกว่า มันจะคอยหาทางกำจัดเงินทิ้งไป เพื่อปกป้องเขาจากความเลวร้าย และเพื่อให้เขายังคงเป็นที่รักของแม่
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันน่าขนลุกเหมือนกันนะครับ เหมือนมีโปรแกรมที่ทำงานอยู่เบื้องหลังคอยบงการเราโดยไม่รู้ตัวเลย แต่ถ้าสมองส่วนเหตุผลของเรารู้ถึงรู้ว่าการรวยมันดี ทำไมเราถึงสั่งให้ตัวเองลบโปรแกรมเก่าๆนั้นทิ้งไปไม่ได้ล่ะครับ
นั่นเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ และคำตอบก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตใต้สำนึกต้องเลือกระหว่าง อารมณ์ความรู้สึกที่ฝังรากลึก กับตรรกะและเหตุผล อารมณ์ความรู้สึกมักจะเป็นฝ่ายชนะเสมอค่ะ เพราะมันคือส่วนที่อยู่ลึกกว่าและเก่าแก่กว่าในสมองของเรา ตรรกะเป็นเรื่องของสมองส่วนหน้า แต่ความเชื่อที่ผูกกับอารมณ์เรื่องความอยู่รอด การยอมรับในเผ่าพันธุ์ มันฝังอยู่ในระดับสัญชาตญาณเลยทีเดียว
เข้าใจแล้วครับ มันลึกกว่าที่คิดจริง ๆ งั้นปัจจัยที่ สอง ที่สร้างแผนผังของเราคืออะไรครับ
ปัจจัยที่ สอง คือ การซึมซับจากต้นแบบ หรือพูดง่าย ๆ ก็คือสิ่งที่เราเคยเห็น โดยเฉพาะพฤติกรรมทางการเงินของพ่อแม่เรา เด็กเรียนรู้จากการเลียนแบบมากกว่าการสั่งสอนนะคะ เราอาจจะเกลียดวิธีที่พ่อแม่ใช้เงิน แต่สุดท้ายเราก็มักจะลงเอยด้วยการทำแบบเดียวกันเป๊ะ หรือไม่ก็ทำตรงกันข้ามไปเลย ซึ่งทั้งสองแบบก็ยังถือว่าถูกควบคุมโดยต้นแบบอยู่ดี
มีเรื่องตลกในหนังสือที่ผมชอบมากเลยครับ เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เวลาทำอาหาร เธอมักจะเล็มขอบแฮมทั้งสองข้างทิ้งไปก่อนจะเอาลงกระทะเสมอ วันหนึ่งสามีก็สงสัยเลยถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้น เธอก็ตอบง่ายๆว่าก็แม่ฉันทำแบบนี้มาตลอด สามีก็ยังไม่หายสงสัย เลยไปถามคุณแม่ยาย ท่านก็ตอบเหมือนกันว่า ก็ยายของหนูทำแบบนี้ สุดท้ายเรื่องไปถึงคุณยาย พอโทรไปถาม ท่านก็หัวเราะและตอบว่า ก็สมัยก่อนกระทะของยายมันเล็กนิดเดียวนะสิ
หัวเราะเบาๆ เรื่องนี้มันสะท้อนความจริงได้เจ็บปวดดีนะคะ เราทำอะไรหลาย ๆ อย่างตามๆกันมา โดยไม่เคยตั้งคำถามถึงที่มาของมันเลย ในเรื่องการเงินก็เหมือนกัน ตัวผู้เขียนเองเล่าว่า พ่อของเขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ชีวิตการเงินจะมีลักษณะเป็นวัฏจักร คือมีช่วงที่รุ่งเรืองสุด ๆ ได้โปรเจกต์ใหญ่ มีเงินใช้ฟุ่มเฟือย แล้วก็จะตามมาด้วยช่วงที่ถังแตกไม่มีงานเลย พอเขาโตขึ้นมาทำธุรกิจ ชีวิตการเงินของเขาก็เป็นแบบเดียวกันเป๊ะ คือขึ้นสุดลงสุดสลับกันไป จนกระทั่งเขาได้ตระหนักว่านี่คือแผนผังที่เขาซึมซับมาจากพ่อโดยไม่รู้ตัว
ก็คือเหตุการณ์ฝังใจในอดีตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประสบการณ์เฉพาะตัวที่กระทบกระเทือนจิตใจเราอย่างรุนแรง สามารถสร้างพิมพ์เขียวทางการเงินของเราได้ในชั่วพริบตาเดียว ในหนังสือเล่าเรื่องที่น่าสะเทือนใจของโจซี่ เธอเป็นพยาบาลห้องผ่าตัดที่ทำงานหนักมาก แต่รายได้ไม่เคยพอใช้ และมักจะให้คนอื่นยืมเงินจนตัวเองเดือดร้อนเสมอ พอสืบสาวราวเรื่องไปถึงวัยเด็ก ก็พบกับเหตุการณ์ที่น่าสลดใจมาก คือเธอเห็นพ่อของตัวเองหัวใจวายเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา ในขณะที่พ่อแม่กำลังทะเลาะกันอย่างหนักเรื่องเงิน
โห แค่ฟังก็น่าจะกระทบกระเทือนจิตใจมากแล้วนะครับ
มากเลยค่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองของเด็กหญิงโจซี่ในวันนั้น คือการสร้างเงื่อนไขที่รุนแรงมากว่า เงินเท่ากับความเจ็บปวด เมื่อเงินเป็นต้นเหตุที่ทำให้เธอต้องสูญเสียพ่อไป จิตใต้สำนึกของเธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อผลักไสเงินออกจากชีวิต เพราะการไม่มีเงินเท่ากับไม่มีความเจ็บปวด การที่เธอเลือกอาชีพพยาบาลก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะลึกๆแล้ว เธอยังพยายามที่จะช่วยชีวิตพ่อของเธออยู่ตลอดเวลา แผนผังการเงินของเธอจึงถูกสร้างขึ้นจากโศกนาฏกรรมครั้งนั้นอย่างสมบูรณ์
พอได้ฟังที่มาทั้ง สาม อย่างแล้ว มันเหมือนกับว่าเราถูกโปรแกรมมาโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะจากคำพูดที่ได้ยิน การกระทำที่ได้เห็น หรือประสบการณ์ที่ได้เจอ ซึ่งมันก็ทำให้ผมสงสัยต่อเลยว่า แล้วโปรแกรมของคนที่เขามั่งคั่งหน้าตามันเป็นยังไง มันต่างจากของเราตรงไหนครับ
นั่นคือคำถามล้านดอลลาร์เลยค่ะ และในหนังสือเรียกสิ่งนี้ว่า แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่ง หรือ Wealth Files ซึ่งมีทั้งหมด สิบเจ็ด ประการ มันคือชุดความคิดหรือ mindset ที่คนรวยมีแตกต่างจากคนจน และคนชั้นกลางอย่างสิ้นเชิง วันนี้เราคงไม่ได้ลงรายละเอียดครบทั้ง สิบเจ็ด แฟ้ม แต่จะหยิบยกอันที่น่าสนใจและเป็นรากฐานสำคัญมาคุยกัน
เยี่ยมเลยครับ เริ่มที่แฟ้มไหนก่อนดีครับ
แฟ้มที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นแฟ้มแรกเลยค่ะ คนรวยเชื่อว่าฉันกุมชะตาชีวิตของตัวเอง ในขณะที่คนจนและคนชั้นกลางส่วนใหญ่เชื่อว่าฉันถูกลิขิตให้เป็นอย่างนี้ คนกลุ่มหลังมักจะสวมบทบาทผู้ถูกกระทำโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมีสัญญาณบ่งชี้ที่ชัดเจนอยู่ สาม อย่างคือ การกล่าวโทษ การหาข้ออ้าง และการบ่น
การกล่าวโทษนี่พอจะนึกภาพออกครับ โทษเศรษฐกิจ โทษรัฐบาล โทษเจ้านาย โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง ส่วนการหาข้ออ้างก็อย่างเช่น ฉันไม่มีเงินทุน ฉันไม่มีเวลา ฉันการศึกษาไม่สูงพอ แต่การบ่นนี่สิครับ มันดูเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวันมากเลยนะทำไมหนังสือถึงบอกว่ามันเลวร้ายที่สุด
เพราะมันมีกฎสากลข้อหนึ่งที่ว่า สิ่งที่คุณให้ความสนใจจะยิ่งเพิ่มขยายผล เวลาที่เราบ่น เรากำลังเพ่งความสนใจทั้งหมดไปที่เรื่องแย่ๆในชีวิต และนั่นเท่ากับเรากำลังดึงดูดเรื่องร้ายๆเข้ามาหาตัวมากขึ้นไปอีก การบ่นคือการอาบตัวเองด้วยพลังงานลบ ซึ่งมันไม่มีทางนำไปสู่ชีวิตที่เป็นบวกได้เลย ในหนังสือถึงกับมีคำท้าไม่บ่นเป็นเวลา เจ็ด วันเต็ม เพื่อให้เราได้ตระหนักว่าในแต่ละวันเราบ่นบ่อยแค่ไหน และเพื่อเป็นการกำจัดขยะแม่เหล็กที่ดึงดูดแต่สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต
น่าสนใจมากครับ แค่เปลี่ยนจากการบ่นมาเป็นการมองหาสิ่งดีๆ ก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตได้แล้ว แล้วถ้าก้าวแรกคือการรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก้าวต่อไปล่ะครับ แฟ้มข้อมูลที่ สอง ว่าไว้อย่างไร
แฟ้มข้อมูลที่ สอง คือ คนรวยเล่นเกมการเงินเพื่อเอาชนะ ส่วนคนจนเล่นเกมการเงินเพื่อไม่ให้แพ้ ความแตกต่างนี้ลึกซึ้งมากนะคะ มันเหมือนการลงแข่งกีฬา ถ้าทีมหนึ่งลงสนามโดยมีเป้าหมายแค่ตั้งรับไม่ให้เสียประตู กับอีกทีมที่ลงสนามเพื่อบุกทำประตูให้ได้มากที่สุด คุณว่าผลลัพธ์สุดท้ายใครจะชนะล่ะคะ
ก็ต้องเป็นทีมที่บุกเพื่อเอาชนะอยู่แล้วสิครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงเป้าหมายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เป้าหมายหลักของคนรวยคือการสร้างความมั่งคั่งเหลือเฟือ ในขณะที่เป้าหมายหลักของคนชั้นกลางส่วนใหญ่คือแค่ความสบาย ซึ่งคำว่าสบายนี่ฟังดูดีนะคะ แต่ความสบายกับความร่ำรวยนั้นต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย ส่วนเป้าหมายของคนจนก็คือแค่มีเงินพอจ่ายบิลตรงเวลา ซึ่งสุดท้ายแล้วแต่ละคนก็จะได้ผลลัพธ์ตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้นั่นแหละค่ะ ถ้าเป้าของคุณคือแค่มีเงินพอใช้ คุณก็จะไม่มีวันรวย
ประเด็นเรื่องเป้าหมายนี่เชื่อมโยงไปถึงอีกแฟ้มข้อมูลหนึ่งได้เลย นั่นคือแฟ้มข้อมูลที่ สี่ คนรวยคิดการใหญ่ คนจนคิดการเล็ก คนรวยเข้าใจในสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งรายได้ ซึ่งระบุว่าคุณจะได้รับค่าตอบแทนตามสัดส่วนของคุณค่าที่คุณส่งมอบให้กับตลาด พูดง่ายๆคือ ยิ่งแก้ปัญหาให้คนได้มากเท่าไหร่ หรือสร้างผลกระทบเชิงบวกให้คนจำนวนมากได้เท่าไหร่ ก็จะยิ่งร่ำรวยมากขึ้นเท่านั้น
ใช่ค่ะ แต่คนส่วนใหญ่มักจะเลือกคิดเล็กทำอะไรเล็ก ๆ เพราะอะไร เหตุผลหลักๆ ก็คือความกลัวค่ะ กลัวล้มเหลว และที่น่าแปลกคือลึกๆแล้วก็กลัวความสำเร็จด้วย บวกกับความรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็ก ไม่ดีพอ ไม่คู่ควร ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้มันก็ย้อนกลับไปที่แผนผังการเงินที่ถูกโปรแกรมมาอีกนั่นแหละค่ะ ผู้เขียนยกคำกล่าวของมาเรียนวิลเลียมสันที่น่าประทับใจมากว่า การที่คุณเล่นบทคนตัวเล็กไม่ได้การรับใช้โลกใบนี้ เราทุกคนต่างถูกลิขิตมาให้เปล่งประกายเจิดจ้า และเมื่อเราปล่อยให้แสงสว่างของตัวเองส่องประกาย เราก็ได้อนุญาตให้คนอื่นทำเช่นเดียวกันโดยไม่รู้ตัว
การคิดใหญ่จึงไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อยกระดับผู้คนรอบข้าง และสร้างคุณค่าให้โลกด้วย ซึ่งการจะคิดใหญ่ได้ก็ต้องมองเห็นโอกาสก่อนใช่ไหมครับ นี่น่าจะเชื่อมกับแฟ้มข้อมูลที่ ห้า คนรวยสนใจโอกาส ในขณะที่คนจนสนใจอุปสรรค
ถูกต้องเลยค่ะ เวลาเจอสถานการณ์เดียวกัน คนที่มีแผนผังแบบคนจน จะมองเห็นแต่ความเสี่ยง ความผิดพลาด และโอกาสที่จะสูญเสีย แต่คนที่มีแผนผังแบบคนรวย จะมองเห็นโอกาสในการเติบโตและผลตอบแทน พวกเขามีทัศนคติต่อความเสี่ยงที่ต่างกัน คนจนมองหาเหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่ work ส่วนคนรวยมองหาเหตุผลว่าทำไมมันถึงจะ work
ในหนังสือมีแนวคิดที่ผมว่ามันท้าทายความเชื่อเดิมๆมากเลย คือเตรียมพร้อม ยิง แล้วค่อยเล็ง มันสวนทางกับที่เราเคยเรียนมาว่า ต้องเตรียม เล็ง แล้วค่อยยิงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือความแตกต่างที่สำคัญมาก คนจนและคนชั้นกลางมักจะติดอยู่ในวงจรอัมพาตจากการวิเคราะห์ คือมัวแต่เตรียมตัวศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆ เพื่อรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนลงมือทำ ซึ่งวันนั้นไม่เคยมาถึง และสุดท้ายโอกาสก็หลุดลอยไป แต่คนรวยจะลงมือทำอย่างรวดเร็วด้วยข้อมูลที่มีอยู่ พวกเขาเข้าสู่เกมก่อน แล้วค่อยปรับแก้กลยุทธ์ระหว่างทาง เหมือนเรื่องที่ผู้เขียนอยากทำธุรกิจเบเกอรี่ แต่แทนที่จะไปเรียนทำอาหาร หรือนั่งเขียนแผนธุรกิจเป็นปีๆ เขากลับไปสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านพาย เพื่อเรียนรู้ธุรกิจจากวงในจริง ๆ ซึ่งประสบการณ์ที่ได้มานั้นมันประเมินค่าไม่ได้เลย และสุดท้ายมันก็นำเขาไปสู่การเปิดธุรกิจฟิตเนสที่ทำเงินล้านก้อนแรกให้เขาได้ในที่สุด
โอเคครับ พอเราปรับวิธีคิดปรับ mindset ให้เป็นแบบคนรวยแล้ว มันยังไม่จบใช่ไหมครับ มันต้องมีการลงมือทำด้วย ซึ่งในส่วนที่ สาม ของหนังสือจะเน้นเรื่องพฤติกรรมที่นำไปสู่ความมั่งคั่ง
ถูกต้องค่ะ ความคิดอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีการลงมือทำที่สอดคล้องกันด้วย พฤติกรรมข้อแรกที่สำคัญมากคือ คนรวยมุ่งไปข้างหน้าแม้จะหวาดกลัว แต่คนจนปล่อยให้ความกลัวมาหยุดยั้งตัวเอง ไม่มีใครไม่กลัวหรอกค่ะ แต่ความแตกต่างคือ คนรวยไม่ยอมให้ความกลัวมาขวางทาง พวกเขาฝึกฝนที่จะทำในสิ่งที่รู้สึกไม่สะดวกสบาย
เรื่องนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งที่เราเรียกว่า เขตความสบายหรือ comfort zone ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คนส่วนใหญ่คิดว่า comfort zone เป็นที่ที่ปลอดภัย แต่ในหนังสือบอกว่ามันคือเขตแดนแห่งความตายของความสำเร็จ เพราะไม่มีการเติบโตใด ๆ เกิดขึ้นในเขตความสบายของเราได้เลย การเติบโตที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกอึดอัดเท่านั้น ผู้เขียนถึงกับให้สมการไว้ว่า ซี แซด เท่ากับ ดับเบิลยู แซด หรือขนาดของเขตความสบายของคุณ เท่ากับขนาดของเขตความร่ำรวยของคุณ ถ้าอยากจะมั่งคั่งขึ้น ก็ต้องขยายขอบเขตความสบายของตัวเองออกไป เผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนและความอึดอัดบ้าง
อีกพฤติกรรมที่ชัดเจนมากคือ ทักษะการบริหารเงินครับ ในหนังสือบอกว่าคนรวยเก่งเรื่องนี้มาก ขณะที่คนจนมักจะบริหารผิดพลาด หรือไม่ก็หลีกเลี่ยงที่จะจัดการเรื่องเงินไปเลย
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ และผู้เขียนได้ให้ระบบที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก นั่นคือระบบการแบ่งเงินใส่บัญชีต่างๆ หรือที่เรียกว่าระบบหลงเงิน ไม่ว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ ให้แบ่งเงินออกเป็นส่วนๆ เช่น สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับบัญชีเพื่ออิสรภาพทางการเงิน หรือ เอฟ เอฟ เอ ซึ่งเงินก้อนนี้ห้ามใช้เด็ดขาด มีไว้เพื่อลงทุนให้งอกเงยเท่านั้น สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการใช้จ่ายระยะยาว สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อการศึกษา สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อการให้ สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับใช้เล่นฟุ่มเฟือย และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่การสร้างนิสัยในการบริหารจัดการให้ได้ก่อน เพราะจักรวาลจะยังไม่ส่งเงินก้อนใหญ่มาให้ ถ้าคุณยังพิสูจน์ให้เห็นได้ว่า คุณสามารถจัดการเงินก้อนเล็ก ๆ ที่มีอยู่ได้
การสร้างนิสัยสำคัญกว่าจำนวนเงิน ผมชอบแนวคิดนี้มากครับ และเป้าหมายสูงสุดของการบริหารเงินนี้ ก็เพื่อไปให้ถึงสิ่งที่เรียกว่าอิสรภาพทางการเงินใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และกุญแจสำคัญของอิสรภาพทางการเงินก็คือการสร้างรายได้งอกเงยหรือ passive income ให้ได้ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่างคนรวยกับคนจน คนจนและคนชั้นกลางทำงานหนักเพื่อแลกกับเงินไปตลอดชีวิต พอหยุดทำงานรายได้ก็หยุด แต่คนรวยทำงานหนักในช่วงแรกเพื่อสร้างสินทรัพย์ที่จะผลิตเงินให้พวกเขา แล้วจากนั้นก็ให้เงินทำงานหนักเพื่อตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์ เงินปันผลจากหุ้น ค่าลิขสิทธิ์ หรือธุรกิจที่ดำเนินไปได้โดยที่เราไม่ต้องอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา นี่แหละค่ะ คือเป้าหมายสูงสุดของเกมการเงิน
ฟังมาทั้งหมดนี้ สรุปได้เลยว่าแก่นแท้ของการสร้างความมั่งคั่ง มันคือการเปลี่ยนแปลงจากข้างในสู่ข้างนอกจริง ๆ นะครับ คือเราต้องย้อนกลับไปแก้ไขแผนผังการเงินที่เป็นโลกภายในของเราก่อน แล้วโลกภายนอก ซึ่งก็คือผลลัพธ์ทางการเงิน มันก็จะเปลี่ยนตามไปเอง
เอาคิดเปรียบเทียบสุดท้ายที่ทรงพลังงานมากที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อ ในหนังสือเปรียบตัวเราเป็นเหมือนภาชนะสำหรับความมั่งคั่งค่ะ ถ้าภาชนะของเรามีขนาดเล็ก แต่จู่ๆเราได้รับเงินเข้ามาเยอะมาก เงินนั้นก็จะล้นออกไปอยู่ดี เราจะรักษามันไว้ไม่ได้ เราจึงต้องพัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นอยู่เสมอ เพื่อขยายขนาดภาชนะของเราให้ใหญ่พอที่จะรองรับความสำเร็จและความมั่งคั่งที่มากขึ้นได้ เหมือนกับที่ผู้เขียนเล่าว่าเขาสูญเสียเงินล้านดอลลาร์ก้อนแรกไป เพราะกล่องเครื่องมือ หรือก็คือตัวตนของเขาทั้งในด้านคิดและอารมณ์ในตอนนั้น ยังไม่ใหญ่และแข็งแรงพอที่จะรับมือกับความสำเร็จนั้นได้
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ คือแทนที่จะวิ่งไล่ตามเงิน เราควรจะโฟกัสที่การเติบโตของตัวเองก่อน
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นคำถามสำคัญที่เราอาจต้องถามตัวเองอยู่เสมอ อาจจะไม่ใช่แค่ เราจะหาเงินเพิ่มได้อย่างไร แต่อาจจะเป็นคำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือ เราต้องเติบโตเป็นคนแบบไหน ถึงจะสามารถดึงดูด รักษา และทำให้ความมั่งคั่งนั้นงอกเงยต่อไปได้ มันเป็นการเปลี่ยนจุดโฟกัสจากการแสวงหาสิ่งภายนอก มาสู่การพัฒนาตัวตนจากภายในอย่างแท้จริงค่ะ